อืม
สอง
โอเค
โอเค
โอเค วันนี้เราเป็นแมตช์ตลิ่งชันนะครับ
แดมหนึ่งไดเนาะ
เจอกันระหว่างอ่าอัศวินโต๊ะกลมอะแลนสล็อต
ครับผมแล้วก็เป็นเด็กยักษ์นะครับ ยักษ์ก็แค่ชื่อน้ำพริก
โอเค
นั่นเอง
เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกัน
เออ
โอเค
โน
สองสามสี่
สองสามสี่
ห้า
ห้าใบเปลี่ยนมือ
โน
โห
ก็เทิร์นดอ
เปลี่ยนห้าใบเลย
เปิดมา
เลยหรือ
เปลี่ยนห้าใบเลย
เลยหรือเฮ้ยผมเชื่อมั่นในกรุงลงกาของผม กรุงลงกาคอร์ปอเรชั่น ผมคีปเนี่ยแหละ
ไม่ได้ใส่ด้วยนะ
เออ รอให้ทีมงานเขาทำยักษ์ใหม่ๆมาให้เล่นได้ก่อน ผมจะไปใส่เลย
เปิดเจ็ด
เข้าเธอนะคนแรกจุดสอง การ์ดเวทที่แข็งแกร่งที่สุด
ความเจริญ
ความเจริญ
ให้เลย
จุดสองใบ
มีเน็ตกินมือผมคงปลาไปแล้ว คนดีๆเขาปากัน
แย่จริงๆ จ่ายห้าเจมครับ พญายม
โอ้โห
คาราบาสหนึ่ง
เลยหรือ
โจการ์ดหนึ่งใบ
ทำอะไรไหม
ได้เลยให้เลย
skill พญายมครับ ชุบนายนิยบาลหนึ่งตัว ชุบเป็นกล้ามหนึ่งตัว แล้วก็ผ่านเลย
คิดถึง คิดถึงชาวเลยเขาเทิร์นจวนหนึ่งครับ
คอ ไปที่บาสาม
ความเจริญ
โจการ์ดหนึ่งใบ
ให้ให้
ตัวสองใบ
เปิดห้าพัน
ชึบชึบโห
คอ
แย่ละ อืม
หมื่นห้า
เราต้องเล่น
สิบแปดไอ้ยี่สิบแปดแวน
เวไหนวะเนี่ย สามสี่ห้าหกเจ็ด อืมคิดหนักเลยอะ หนักแบบนี้ก็ผ่านไปเลยสิครับ
อุ้ย
ผ่านเลย
ผ่านเลยเหรอ เข้าเทิร์นจุดหนึ่ง
เรา วัดใจอยู่แล้ว
สักครู่ สักครู่เอ่อ แป๊บนึงนะ
ตีมาเป็นคูโดมผมก็ยอมอะ
อ่าเนี่ย โอเค battle เลยครับ ตีเลย
หนึ่งบ้าน นนทก
อุ้ย อีกทีนึง ให้โดม <laughs> ให้โดมจริงด้วย
ให้โดมแก่ท่านโดมนั้นหนึ่งตัว
ผ่านเลย ผ่านเลย
ก็เติมตัวหนึ่งครับสกิลนนทกตัวอีกหนึ่ง
แปดสามสิบหกแวน
skill โดม
สกิลโดมเก็บวืด เอาละ
เก็บสาม gem หรือมากกว่า แต่เก็บไม่ได้
งั้นเราก็
คีพลัง
เมดิกครับให้ไหม
I need medic
สแตน
ให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สแตนคิวไม่สแตน
ปึ๊บห้า
อ้าว โดม
รอบนี้ผมได้ใช้แล้ว คุณทำผมวืดรอบนี้ผมต้องได้ใช้บ้างแล้วล่ะ
โจการ์ดหนึ่งใบ
สี่เจมครับ
เฮ้ย
พัดหนึ่งตัวบวกห้า
เฮ้ย
น้ำมนโทวิชาชุบชีวิต
วิชาชุบชีวิต
สัมภเวสีคือชีพ
เอาเลย ชุบ
ชุบ
อ่า
ครับ ก็แอดการ์ด
อือฮึ
ไม่ใช่สถานที่ทุกคน เอาละ เราตีแล้วครับ
เอาเลย
อ่ะ พี่ยมเลย
ตีพยายม
ใช่
ก็จะทำลายเลยโอเค
ทำลาย ผ่าน
เข้าเทิร์นจวน
สามหมื่นแปด
เลือกอะ
สามหมื่น
เลือกสำหรับพวก
แปด
เลือกมาสำหรับพวกโจร
โจร ให้เลย
สี่หมื่นหกห้าหมื่นหนึ่งแวน
ผมมันชอบสีฟ้าด้วยซ้ำ เลือกเป็น เอ่อเลือกเป็นอ่าอีชา
แวนตี
เย่ว่ะ
สามสิบแปด
เย่ว่ะ
สองคิกหนึ่งได้
คุณมาขโมยนนทกผมไปยิงต่ออย่างนี้
อีชาขึ้นมือ
ฮิวพลัง ฮิวไม่ได้
ผมเศร้าอ่ะ
แล้วก็ skill แอดการ์ดครับทิ้งมือหนึ่งไป เอาตัวนอนขอให้แค่สาม
พลาดว่ะ ก็สั่งทีก่อน
ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนยังไงล่ะทิ้งนาริบาทกามครับลงอีชาครับ
ทำแม่งวะ
skill อีชาเส้นไหว้นนทกครับ
สามหมื่นสามไอ้สี่หมื่นสาม
แล้วก็เป็นเทวดาไปแล้ว
เอาเหอะ เอาเหอะ เอาเหอะ
เอาอีชาตีโดม
เจ็บว่ะคำนี้ แล้วคุณโดมเราเก็บไว้ได้อะเก็บไม่ได้เลย
เก็บอะไรไม่ได้เลยเอาอาราโมโทตีให้ให้ให้ได้เล่น
เฮ้ยมิมี่
เฮ้ยนี่ว่า ถ้างั้นก็
เศร้า อีกสักบ้าน
สักครู่ ผ่าน ให้แค่นั้นแหละ
ผ่านไปเข้าเทิร์นตัวหนึ่งครับ
จัวหนึ่งแล้วก็โดม
คุณโดมไม่มีครับ
ไม่มี
แต่น้องมิมี่เนี่ย
อุ้ยนั่นไงนอนแผ่ เฮ้ยเขามีทศกัณฐ์ว่ะ
อ่าผมเอาทศกัณฐ์ขึ้นมือ ที่เหลือเรียง
หนึ่งหน้ากอง
ผมต้องแห่คืนคุณแล้วล่ะ เท้าครับสี่เจม
ลงทศกัณฐ์
พญายักษ์ทศกัณฐ์
อือหือ
เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
ใช้ไม่ได้ก็ไปเป็นปูนซะเถอะ เทคครับ ทิ้งแอดการ์ดไปเลย
ยี่สิบแปด
อุ้ย
สามสามไซส์หนึ่ง
ทิ้งแอดการ์ดเลยอ่ะ คุณ
ดีปะวะ
ทำแบบนี้กับแอดการ์ดอ่ะ
แต่มันเปลี่ยนเผ่านี่วะเฮ้ยแต่เราโลกมนุษย์ เราจะโยนเกมเกินไปหรือเปล่า
เหี้ยแม่ง
อย่าบอกนะไม่เอานนทกอ่ะเอาเอานนทก
ผมต้องเอานน
นนทกอยู่ดีวะ
ผมก็ต้องนนทกอยู่ดีเพราะว่า
อะไรวะ
ผมจะลงกลุ่มมาก็คงไม่น่าจะไหวแล้ว
โดน คีคียัดตลอดเลย
นนทก อ่ะต่อ
โอ้ย หงุดหงิดว่ะ
เหมือนผมจะลืมไปว่า มันเป็นเผ่านี้ช่างมันเถอะ ตีแมงปอแจ็คครับ
เอาแต่เป็น
นี่
ไม่โดนคีก็ไม่ก็ไม่
เทวดาหมดแล้ว
แต่เป็นเทวดา
ว่าไอ้เหี้ยแม่
มันเป็นเทวดาหมดแล้วนะ
ผมเอาผมมาเอาเป็นโลกมนุษย์ก็ได้
งอมาปุ๊บ กูโดนละยัง
อืม
จะตีแล้วครับ
มี ยังมีหน้าด้านเอาคีมาให้กูอีก
เอาเลย อืม
ยิงกล้าครับผมเทค
ตาย
ไปเป่าใหม่
พยายามครับ ตีนางมันโท
เห็นใหม่ละ
เฮ้ย ไปเลยมอตตี้
ไอ้กี้ อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กตัวหนึ่ง
เข้าถึงอ่าตีได้ตีได้ตีได้
ช่างมันแล้วไม่ต้องโลกมนุษย์แล้ว ตีอีชาเลยครับ
เอาตีอีชาด้วย
ผ่านแล้ว
ห้าเลย
เข้าถึงช่วยหนึ่ง เลือกฮะ
โอ้เอาเลยมือผมหมดแล้ว แย่ว่ะ เราต้านทานมือเขาไม่ไหวแล้ว
เอาเป็นทิศทรันฮะอัศวินโต๊ะกลมแห่งความแม่นยำ
คุณต้องโดนอาณาจักรของแพงผม ลดราคาลดราคาดาบ เอ็กคาลิเบอร์
ก็ทิ้งทิศทันครับ
โอ้โหเอาเถอะ
The only one นะ
แล้วจ่ายให้แล้ว
พญายักษ์ทศกัณฐ์ที่จุดๆๆเมียไพศาลอ่ะโอเคนั่นแหละเฮ้ยรู้ได้ไงว่าจะเอาอันเนี้ย
มีอยู่คนเดียว
แล้วก็เอาทศกัณฐ์ตี
กูเติมเงินวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ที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 ่มันยังมีตัวอยู่
เอาอ๋อเออเออลืมลืมผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
โอ้ผ่านเลย
โอ้โหก็โชว์ให้เขาดูซะละอ่ะตัวสาม จังหวะนี้นี่
เงินดอ
อืม เดี๋ยวเจมอ่ะความเจริญครับ ให้ด้วยใจดีจังตัวสอง
ทศกัณฐ์จะเอาเมียไพศาล
ซึบ โอ้โห
ผ่านครับ
จังหวะนี้ครับโยโร่อีกแล้วครับผม
คุณจะสู้ทศกัณฐ์คาราเต้ตัวนี้ได้ไง
แต่ผมทิ้งสี่เจมครับ
อ่าฮะ
ลงนางมันโทอีกแล้ว
แล้วก็ขุดเอาเอาไอ้นั่น
ใช้วิชาชุบชีวิต
เอาไอ้นั่นมาแล้ว
นี่แหละครับทั้งวันนะแอดการ์ด
อืมอืม
เราจบปัญหานี้ได้ด้วยการแปะแอดการ์ดจะตีแล้วครับผม
เอาเลย
ไม่โดนวอลตัสก็จนไอ้เหี้ย
ตีครับ
อันนี้
ใช่
โอเค
ทำลาย
อืม
เราเทรดไปเลยครับเดี๋ยวเธอหน้าเราโดนยิงเออครับหลุมผมที่คุณ
โอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> เนี่ยคุณติดการ เอ็น ดี อาร์ คนอื่นเนี้ยผ่านแล้วครับผม
เชิญจุดสอง
ไป
เราเต็มบอร์ดเราก็ตายอ่ะ
แรกครับ
อื
ผ่านเลย
ม ก็เธอตัวสองครับ
โอเคครับ
ความเจริญฮะ
อีกแยะผ่านเลยอ่ะให้ให้ให้
ความเจริญโอ้โห
ไปไกลมากๆเลยลูก
ไปเก็บมาเลย เราไม่อยากทิ้งเลยอ่ะแต่เราใช้ไปแล้วแต่ถ้าเราไม่ลงตัวกันเราจะตาย อื
ไอ้คนพูดนี่คือธรรมนัสเหรอวะ
ม ทิ้งครับไอ้นี่ไปดิ
ความเจริญเฮ้ยทิ้งเมดิกด้วย
ทิ้ง
อ๋อลงกล้ามลงกล้ามเลยปะ
ลงกล้าม จะตีแล้วครับ
เอาเลย
บ้านหนึ่ง โดมมั้งไหม
โดม
โอ้แต่เขาได้เก็บว่ะแล้วเขาได้เก็บ
ก็เตือนจุดหนึ่งครับแล้วก็โดมครับเก็บ
โอ้โห นั่นไงเขาได้เก็บนู่นไง ทำไมวันนี้เราดวงไม่ค่อยดีแล้ว
ทศกัณฐ์
หมื่นครับ ที่พลัง
ทิ้งเป็นเท้าครับ
สิบแปด
ลงอะพญายักษ์
เอาเลย เราเรามอบคุณกล้ามเกเรให้เป็นหวานใจของคุณไปเลย
อ่า
มีอีกตัวไหม อ๋อเราไปนอนใช่เรายังรอดอยู่
ผ่านเลย
โหเขาผ่านใส่เราอะ จวนหนึ่งครับ เฮ้ย ในเมื่อคุณช่วงชิงผมไปสี่เจม
กะ
เราก็เอาคืนมา
เอ้ยเอา
เอ็น ที อาร์ กันไป
ไม่เอานี่เหรอ
เอ็นที อาร์ กันมาจะตีแล้วครับ
เอาเลย
ตีกล้ามของตัวเองครับให้มันคืนสนามผมบ้างเถอะผ่านครับ สู่สนามคุณหมด
เชิญโจทย์หนึ่ง
หวานนะ
สักครู่ ทิ้งห้าเต็มครับ
ห้าเจม
ลงกาเวนนะ
โอ้โหโลมนุษย์หก
ถ้าในเทิร์นฝั่งตรงข้ามบวก power สองผ่านเลย
โลมนุษย์
ลงมนุษย์ด้วย
แล้วเราจะตีเขาได้ยังไง จั่วจั่ว อืมโล่มนุษย์
มัน
หักไปเป็นหก
มันไม่โล่มันก็ มันก็หก
มันใหญ่เกินอ่ะผมก็ต้องประกาศอย่างยิ่งใหญ่ว่าผ่านเลย
เทิร์นจุดสอง
แย่ละ
ความเจริญ
เอาเลย
เรา
จุดสอง
เท่าไหร่
โหต้องเล่นนี้หน่อยอ่ะอ้าวเอา ตีทด
ไปเลยมอนตี้ครับผม ลบสองต่อจำนวนบนสนามและมือของผม สองสี่หกลดไปแปด
ถอยตัวมีแต่จุดๆๆเป็นศูนย์ตีกันนะ
โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ผ่าน แล้ว power ก็จะเป็นหก
เข้าเทิร์น โจนหนึ่งใบโอ้โห
ปรับ power จะเป็นหก
เรา ก็ยังตีเขาไม่ได้อยู่ดี แย่แล้ว ขอดูหลุมหน่อยโอเคเราก็ต้องใจเย็นๆไว้ เรานิ่งไว้ก่อนผ่านครับผม
เป็นเหลือสี่ จวด ผ่าน
อ่าเข้าเทิร์นจูหนึ่งครับคุณต้องโดนบ้างแหละ
ดีรถร้อน
ทิ้งปฏิรูป
อ่า
ลงนางมณโฑเช่นเคยชาวไม่เอ่ย
โอเค ไม่ครับ
แล้วผมก็จะชุบนนทกนิ้วเพชร
อุบัติเหตุนนทก
แย่แล้ว
มันเป็นอุบัติเหตุ
นนทกตายอีกแล้วผ่านครับผม
ตัวหนึ่ง I need medic อะ
โอ้โหโซฟเลยครับมันก็ได้แค่
ไม่ต้องสุ่มด้วย
ฟื้นแบบไม่ต้องสุ่มเลยทีเดียว
ตีนางมนโทอะ
โอ้โหทำไมคุณต้องตีนางมณโฑผมด้วย
มันตีได้ตัวเดียวผ่านเลย
เทิร์นตัวหนึ่งครับ
เชิญฝั่งตรงข้ามบวก power สอง
บวกสอง ถ้างั้นเราก็อันนี้ของใครวะเนี่ยอ๋ออันนี้ของฝั่งตรงข้าม
แปดยี่สิบหกวัน
ตีนะครับ
เลย
ตีไปเลย ตาย
อ่าฮะ
ริกกี้
อย่าให้มีครั้งที่สองอะ
โดโหเอาเหอะ
<laughs> อย่าให้มีครั้งที่สอง
ผ่าน แล้วถ้ามีคันที่สามมา
อย่าให้มีครั้งที่สอง
เขาหมดแล้วนี่ เขาน่าจะหมดแล้ว
ติดครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์อารอนไดครับ ติดให้ได้แต่อัศวินโต๊ะกลมเท่านั้นครับ
คิ
power บวกหนึ่งเป็นห้าตีแรก
พลัง
เป็นห้าตีแรกตาย
มา
คืน
แล้วก็ผ่าน
แล้วผมตีโดมไปคุณก็จะเก็บใบน้ำไป คุณนี่เป็นคนที่เลือกครับ
เอาเลย เลือกได้หนึ่งใบ
อืม
ยี่สิบสามแวน
หนักเลย เขาจะเก็บนนทกไป
โซ ห้าพัน
เลือกอืม
สามแปด
เอาเป็น ปฏิรูปเลยครับ
เฮ้ย ใช้เลือกเพื่อเสิร์ฟปฏิรูป
เอาเจม ทิ้งปฏิรูปลงพญายักษ์ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์อีกอะเอาเลยครับ
เจกับทิ้งครับ ทิ้งกุมประกันไปเลย
อืม
ทิ้งกุมประกันเพื่อเรียกกุมประกัน
เพื่อเรียกกุมภกัน
เดือนหน้าเราจะโดนอีกแล้ว มือกี่ใบครับผม
มือสองใบ
ผ่าน
โอ้ยเขาผ่านนะ ผ่าน
เข้าเธอโจสามครับ เอออืมอ่า
เปิดห้า
อืม เราไม่อยากทิ้งสักใบเลยฮะ แต่ว่า จังหวะนี้เนี่ย อืม เทคนี้เล่นหลุมอ่า หมดแล้ว อืม คิดหนักเลย ทิ้งดีไหม
มันเปิดห้าหาเลย ยุดตัวอะไรก็ได้
อย่าอย่าคิดนานเดี๋ยวคลิปยาว
ขอให้เป็นยุทธ
อย่าคิดนานเดี๋ยวเกมยาว
งั้นปล่อย
เราก็โยโร่ไปเลย เอ่อ จะตีแล้วครับ
เอาเลยครับ
บ้านหนึ่งครับ
โดมอะ
อีกบ้านหนึ่ง
<laughs> รู้ว่าเป็นโดม มิมมี่ฮะ
โอ้โหย่ำแย่มากผ่านครับ
เข้า turn โจหนึ่งก่อนแล้วก็โดมครับ เก็บเป็น <laughs> ทศกัณฐ์รอบที่สามแล้วก็มิมมี่ครับตอนแนวห้าใบ
เป็นลูปที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
โอ้ มีแต่ใบโปรดทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาอูดอะประธานผู้รู้ความจริงขึ้นมือ
อืม เขาเป็นมือปืนมีนายอีกแล้ว
แน่นอนเราเป็นมือปืนมีนาย
เอาเปิดเมจิกสักสองใบสิ
แล้วก็ทิ้งเท้าครับลบอูด
เอาเลยครับได้
เอฟเฟกต์อูดครับสอดแนมสองใบ
สอง
สองครับสี่ฮะเป็นเจ๊ก
สี่โอ้โหได้ยิงอยู่ดี
ยิงยิงพญายักษ์ทศกัณฐ์
อ่า
แล้วก็เอาไว้
ลงนรก
top แบบนี้ เอ๊ะ ขอโทษนะอันนี้โอเค แล้วก็ถ้างั้นทศกัณฐ์ก็ยังไม่ต้องใช้ครับทิ้งเท้าครับ ลงนี่ครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นซะก่อน แลนสล็อตฮะ เปิดสองใบแล้วก็เลือกอัศวินโต๊ะกลมหนึ่งใบในนั้นลงสนามได้ถ้าเจอ
ยิง
ลง
เออ
แล้วก็เอฟเฟกต์ครับแลนสล็อตบอกว่าถ้าลงมาเป็นสีแดงได้บวกหนึ่ง อัศวินโต๊ะกลมบวกหนึ่ง power ทั้งบอร์ด โอเคอันนี้ก็จะเป็นสองแล้วก็ที่ทันบอกว่าถ้าลงมาจาก skill ของอัศวินโต๊ะกลมจะได้ทำลายการ์ดอีกฝั่งหนึ่งใบก็ทำลาย
ได
อันนั้นไปเลย
้
แล้วก็เอาที่ทันมงเลยหนึ่งบ้าน แล้วก็เอาอูดตีบ้านไว้
เออ
แล้วก็เอาแลนสล็อตตีบ้านไปฮะ
เออตายครับ
เฮ้
เฮ้ย
โอเค เรียบร้อย